อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย พี่น้อง ปาด อุ้ย พูดอะ อุ้ยบักกิโล เฮ้ยพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโถ อู้ ตกใจอู้ เขียวๆครับแบบนี้ ปาดโถ กิโลเลยบาทที่นี่ โอ้ย สุดยอดครับ เฮ้ยเบ็ดไก่จะเบิดแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้นั่งพักจะเข้าครับ ต่อไปพี่น้องเลยรายการต่อไป สายน้ำบัดที่นี่ ฮ้อนๆแล้วก็เล่นน้ำตัว มึงเบ็ดพิวัตรเบ้ยปวดมากขนาด <laughs> ไปพี่น้อง อาวุธเตรียมพร้อมครับ อันนี้ก็เหยื่อเหยื่อที่ใส่มือนี่เหยื่อใส่เดือนนะพี่น้อง ไปขุดมา <laughs> สวดสีใดมา นี่ละเบ็ดสร้างหน่อยก็เลย ยอดดีดิ ของพี่วัดครับ มาเฮ้ยเบ็ดเพิ่นนี่ คือบ่ไม้ไผ่ทั้งลำรถเสียบเอารถ <laughs> สิมาคันใหญ่ปานนี่ <laughs> มืดแปดด้านมาแล้วพี่น้องเอ้ยคุณ บ่ต้องถามครับ ตามพยากรณ์อากาศมื้อนี้เป๊ะ ฝนสิตกตอนห้าโมงแลง นี่ก็สี่โมง สี่โมงกว่าแล้ว พี่น้องเอ้ย มาเบิดทุกรอบด้านครับ ไม่ต้องห่วงเตรียมพร้อมกันขนาดมื้อนี้ กัดเนได้จักหน่อย กัดเนจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> โสเปียกครับมื้อนี้บ่สนใจครับรู้แล้วล่ะว่าจังได๋ก็ต้องตกมื้อนี้จากกรมอุตุอ่า ได้อันนั้นไว้นะครับ ตกแน่นอนครับตอนห้าโมงแลงยิ่งยาวไปถึงหกทุ่มวะเถอะ <laughs> เอ่อคาดกันว่า มื้อนี้ต้องมีการลุยฝนกันลุยลุยฝนกันเกิดขึ้นพี่น้องไปบ่เป็นหยังครับ เตรียมพร้อมมื้อนี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม <laughs> ลุยๆครับ เอาพี่น้องเสียบไปครับ เอา คือคักระบาดที่นี่ ฝ่าวเนี่ยพี่น้องครับ ห้องนี้ต้องทำเวลานิดนึงครับ ว่ามาแล้วคุณ แข่งกับเวลาครับ กะ ไม้เดิมครับแต่ว่าอยู่คนละฝากส่วนพูนส่วนพุ่นจะอยู่ฝั่งพุ่นนะครับแต่ว่านี่อยู่ทั้งหางมันนะครับก็ไกลกันเติบอยู่พี่น้องประมาณกิโลนึงนะครับเดี๋ยวใส่ขึ้นไปนี่ครับเดี๋ยวสร้างน้อยขอเวลาใส่ไปนะครับเพราะว่ามันเฝ้าโดยเวลาครับพี่น้องผุนมันมาแล้วครับดำมืดละจังไดก็เปียกฝนแน่นอนครับมือนี่แต่สิบ่ย่อท้อมือนี่ <laughs> ลุยอย่างเดียวครับส่วนพี่วัดกับดักตะฟังพุ่นกลับขึ้นมาครับ <laughs> สร้างหน่อยสิดักจากนี้กลับขึ้นไปครับเอา ไปครับพี่น้อง ลุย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 ครับนี่แหละครับเบ็ดก็ได้ ห้อยเพิ่งดักได้สามสี่หลังพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยสิแล้วง่ายบ่น้องแบบนี้เนาะไปพี่น้องครับฝ้าวในจังหน่อยครับ มาเบิ่งความอุกชะละหุกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตกอีหลีพี่น้องเอ้ยหามุงแรงสัตว์มายังไงเลย ดักแม่มัน ท่ามกลางสายฝนนั่นแหละครับ โทรศัพท์ ใส่ถุงไว้น้ำเข่าพี่น้องเอ้ยเออเรื่อยเลย ว่ามันสิพังไปซะแล้ว <laughs> น้ำน้ำซ้ำรถไปติดลมครับ รถจอดไว้ขึ้นบ่ได้ซะแล้วบาดนี้เด้ฝนตกเอ้ยดิน ลื่นเนี่ย กลุ่มกันอยู่พักหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยหนีมาเดชบุญพี่น้องเอ้ยได้ศาลารอรถ <laughs> โอ้ย พอได้พักพอได้เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย คันบ่มีศาลาล่ะศาลารอรถนี่ละแย่เลย <laughs> โอ้ อุกละหุกขนาดพี่น้องเอ้ยฝุ่นมันยังบ่เศร้าอยู่เด้เดี๋ยวนี้ มันยังตกโมโมเมะอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ได้สิไปเลาะได้บาดทีนี่ โอ้ย นี่ก็ดึกแล้วพี่น้องเอ้ยสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วสามทุ่มกว่าแล้ว โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยฝนเศร้าแล้วบาดที่นี่ เอามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จักตัว เบ็ดเท่า พี่น้อง หลังแรกครับ หลังแรกอีเสวะ โอ้ยนี่ดิพี่น้องเบ็ด เฮ้ย เบ็ดคือจมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย พี่น้อง ปาด อุ้ย พูดอะ อุ้ยบักกิโล เฮ้ยพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโถ อู้ ตกใจอู้ เขียวๆครับแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง สร้างหน่อยมีเสียงดินตามตามวะ กำลังกำลังออกหลังนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย เมียนบ่ ว่ามันเมียนเหรอวิ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย สายขาดพี่น้องเลย โอ้ย ตาย โอ้ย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  หลังนี้พี่น้อง โอ้ยผุ่นขาวแว่นๆอยู่พี่น้องเลยบ่ต้องลุ้นเลยโอ้ยบักใหญ่เฮือนดิพี่น้อง พูดอ่ะ มันนี่หน่อยนะ อือเสียดายตายจ่อยหาเอ้ย หลังนี้หลังนี้พี่น้อง <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ขับหลังนั้นมาเลยพี่น้อง <laughs> ฝ่าวแห้ง ดินต่ำๆอยู่แม่ก็สิว่าซั่น เดี๋ยวมันสิหลุดอีกพี่น้อง อุ้ยอุ้ย เอาอย่าอย่าอย่า โอ้ย สายขาดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ปวดตับเด้วะ ปล่อยไปสองแล้วพี่น้องเลย โอ้ยกระสงพี่น้องเลย <laughs> ไปจน <laughs> โอ้ นี่ปวดใหญ่มาใส่ย่อยเนี่ย นึกว่าบ่ถือเคย ว่าจะจับเบ็ดมาใส่ <laughs> พวกขึ้นมาโลดพี่น้องโอ้ เมียบไอแลดอยู่ใต้น้ำพุ่นไว้เนาะไปสิไปรู้ อืมพี่น้อง เห็นเต็มเต็มโตเลย แต่บ่รู้สิแม่นหรือเปล่านะ เบ็ดโฟมครับ แม่นบ่เอ่ยแม่นพี่น้องโอเค แก้วสุด เดี๋ยวสั่งหน่อยขอเอาจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมันสิสายขาดอีกคือเก่าครับ พี่น้องพี่น้องหลังนี่ โอ้ย ยวบยวบขนาดวะ สั่งหน่อยนี่มาแตะไกลอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังพี่น้องนะ โอ้ยสายสายสาย มันติดโดนหลายมัน แขวมันแล้วพี่น้องเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้เป็นหยังสัน โอ้ยโอ้ยหาเอ้ย นึกว่าสีไง เอ้า ก็สวยงามพี่น้องเลย <laughs> เฮ้ย แก้วแก้วครับ อุ้ยพี่น้องเลย <laughs> ทางน้อยบ่ได้ถ่าย <laughs> เบ็ดโฟมครับ มันมีแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง ซึ่งมันอยู่กลางน้ำฝนเอ้ยอย่าโทษซับตกน้ำครับแต่มันก็มีแต่ตัวน้อยๆนะพี่น้องเพิ่งเจอนี่ครับบักไง โอ้โห หาย <laughs> มาตั้งโดดตั้งดีพี่น้องเอ้ยเพิ่งสิเจอบางเรื่องมีแต่ตัวนี้หน่อย <laughs> พี่น้องนะ โอ้ย เออมาอยู่เว้ยตัวนึงพี่น้องเอ้ยเอาแจ๋วแจ๋วครับ ถ่ายเนี่ยบ่ถ่ายเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โทรศัพท์สิตกน้ำครับ โอ้บ่ได้ลุ้นเลยพี่น้องหลังนี่ เอ้ยขาวเฮ็ดเป็นแว่นอยู่พุ่นครับ พุ่น อื้อหือ เอ๊ะซ้ำนี่ก็ตายหรือ ห่วย ใจเสาะเถอะวะ โอ้ อะพี่น้องขออนุญาตปลดกันครับ ตัวงามอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย น้องเป็ดโฟม เป็นนวดๆอ้าวปลาดุกพี่น้อง อืมมาแล้วแต้มแรกเสียดุก สวยงามครับ เฮ้ยโอ้ยตายจ้อย ห้าขวมเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยดินตามๆอยู่ ฮะ มิด ห่วย มันไปแล้วบ่พี่น้องห่วย กี่คือดินอยู่ เฮ้ย อุ้ย ยังยังยัง โอ้ยอยู่นะลูกอยู่นะ เอ้ย โอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย เอ้ย จังสี่นะเมียเว้ย ตัวสวยๆจังสี่นะเมียเว้ย โอ้สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง อลังการงานสร้างขนาดครับ <laughs> โยเลยพี่วัดจักโล คาดว่า
สาม
ฮะ ไหนวะ
สามโลแล้ว
อืมกูแล้วสิเฉียดสี่ด้วยผมว่า
เออคนละ
สี่โลอยู่เด้เนี่ย สุดยอด
นี่ก็โลได้นี่
โอ้เฮ้ย
สองตัวนี่
โอ้ฝีมือพี่วัดที่แน่นอนแต่ว่า <laughs> เรา ได้ตัวพี่วัดสองตัวเนี่ยนะ นี่ของสร้างหน่อยนี่ก็สร้างหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดอะมื้อนี้ โอ้ หาไสบ่ได้อะ <laughs> แต่มีแต่ตัวน้อยๆก็ไม่ได้ตัวใหญ่คือมื้อนั้นนะโอ้ย มันก็สร้างแตกอะ ครับพี่น้องผมอัปเดตสกอร์กันโอ้นี่ของพี่วัด <laughs> เราก็ได้หลายหลายเติบอยู่เด้ <laughs> อืมกันนี่นักอึ้งตึงเลยพี่น้องเอ้ยอู้ อลังการงานสร้างขนาด <laughs> สุดยอดบวกนี่อีกยื้อ อู้ยคุณนี่ก็ช่างอีกครับ อายะมือนี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวเทลองเบิ่งกันพี่น้องสิได้หลายส่ำใดเดี๋ยวเทใส่ลังนี่ลองเบิ่งครับ นี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ สุดจัดครับ โอ้โห <laughs> อลังการงานสร้างอีหลีวะ <laughs> โอ้โหนะพี่น้องเอ้ย อู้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  <laughs> สุดยอด <laughs> อู้อู้อู้ อู้ <laughs> อู้ ใส่กับโล้นมันจักโตนี่พี่วัด <laughs> แน่นอนนี่พี่น้องเอ้ย ก็ค่ำคืนนี้นะพี่น้อง เฮ้ยทางน้ำครับ บืดบ่อยากจะว่าพูดอะพี่น้องเอ้ยกองกันมาเล่งเพิ่งเลยพูดอะ มันธรรมดาเด้ สุดยอดครับ สายบกครับวันนี้บาที่นี่ เอ้ยบกก็มันธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยพูดนะ <laughs> สุดยอด <laughs> ขนาดว่าสายบกนี่ว่าบ่หมานเลยเด้นี่ครับ อันนี้สร้างหน่อยว่าที่สร้างหน่อยว่าบ่หมานนะครับ <laughs> เฮ้ยห่วยอยู่ถือว่าห่วยอยู่พี่น้องเอ้ย ย้อนฝนตกนี่แหละ เฮ้ย ฮะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าวกินข้าวกันครับบัดที่นี่ โอ้สุดยอดโอ้ย <laughs> แจ๋วๆครับ พี่น้อง หลังนี้เนี่ยมาแต่ไกลเบ็ดหาย โอ้ยนู่นครับ โอ้ยพูดบ่ต้องรุ่นพี่น้องขาวมาลาดเลยวะ อื้อหือ โอ้มันน้อยๆพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ใส่นี่ เอ้ยแต่ตาย โอ้ย สิได้ดิ พี่น้องเอ้ย ตายเสย อืม โอ้ย อื้อหือ น้องเอ้ย มันตัวนี้หน่อยได้ครับปุ่นนะ อื้อหือ เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย โอ้ สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้อง <laughs> ไปมาแล้ว โอ้ยอย่ามาได้หลายหลังพี่น้องสามสี่ห้าหลังแล้วครับ <laughs> อะไร ก็ยัง ก็ยังโอเคอยู่ได้ดวงดีได้มัดตัวนึงแล้ว <laughs> โอ้ตัวงามอยู่แต่เสียดายพี่น้องเอ้ยตายก่อน ไปครับเดี๋ยวมันจะสาย เออเดี๋ยวแดดสีฮ้อนโอ้ยมื้อนี้ใครเนี่ยได้เป็นสัญญาณดีมันรู้สึกว่าอากาศสีครึมๆจังหน่อยครับหลังจากที่เมื่อคืนมันตกยังเป็นหนักแล้วล่ะเมื่อคืนนี่ <laughs> โอ้ย มามื้อใด ฝนบ่ตกบ่แม่นว่าซั่นพี่วัดว่า <laughs> นี่ละพี่น้องฝนตกดีแล้วมันจังหมาน <laughs> เบื้องหลังต่อมาพี่น้องเอ้ย โอ้ยคุณ สิเข้าไปยังเครกก็เด้อ เบ็ดสร้างหน่อยมันอ่อนนะครับเรื่องเรื่องมันบ่แม่นหยังดอก ตัวหมอน้อยตัวต้นปูมือนี่ดึงกันจมน้ำแล้ว อ้าวได้อยู่พี่น้องพี่ โอ้ย นึกว่าสิบ่ได้ อือหือ ตัวบักใหญ่คือกันเว้ย โอ้ยตายเบิดพี่น้องเลย ฮะ ฮะ โอ้ย สวยสวยครับใส่สวยอยู่ โอ้ยมาแล้วพี่น้องดุกดุก <laughs> เฮ้ยนึกว่าบ่ติดไว้ดึงขึ้นมาแล้วฟัวขึ้นมาโลด ตายแข็งแมงพี่น้องเลย <laughs> เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึงครับ พี่น้องเลย เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมาแตะไกลนะ ว่ามันปลาติ่งดูดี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 อยู่นี่ล่ะว่านี่เบ็ดโฟบอยู่นี่ครับ ถ้าบ่รู้ว่ามันสิเมียนบ่นะ เฮ้ยแต่มันติ่งแห้งหลีนะพี่น้อง อุ้ยเมียนเมียนเมียน อืมว่าและเชียว เฮ้ยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย หาย คือเห็นปลาติ่งแห้งแท้สนุก <laughs> นะครับที่นี่เข้าสู่ดงเบ็ดโฟมนะพี่น้อง นี่ครับมันสิเริ่มต้นมาแต่หมองนี้แหละพี่น้องเพราะว่าน้ำมัน น้ำมันหล่นคลองขึ้นมาแล้วนะครับมันก็ขึ้นมาเทิงนี่ถ้าหน่อยก็ว่างเบ็ดโฟม น้ำยังซี่แหละครับปกตินี่มาดักหนูกันนะตรงนี้ <laughs> แต่ตอนนี้ท่วมไปแล้วกลายเป็นต้องใส่เบ็ดแล้วว่าเราพี่น้อง <laughs> ก็แล้วหน่อยใส่ใหญ่ๆไปแล้วเมื่อคืนติดด้วยอ่อยต่อยมีแต่ตัวนี้หน่อยจากหน่อยแล้วบ่ได้ไถให้เบิ่งพี่น้องเลย โอ้ยส่วนสิปลดได้แต่ละตัวกินลึกขนาดตัวนี้หน่อยนึงก็ได้วูดแล้วครับจนฮอดต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ต้นพุ่นละครับพุ่น เห็นว่าพี่น้องพูนพุ่น ครับผมไป เดี๋ยวถ้าถึงสักหน่อยอัปเดตให้เบิ่งนะครับเพราะว่า มันสิสายแล้ว <laughs> จะได้ เออ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับเดี๋ยวมันสิบ่ทัน <laughs> ต้องไปธุระอีกแล้วมีต้องไปรอหนูอีกนี่นี่นี่ครับอีกตัวนี้ ไล่ไปเลยตั้งแต่หลังนี่เป็นต้นไปไปพี่น้องคันถึงสักหน่อยอัปเดตให้เบิ่งครับ พี่น้อง หลังนั้นคือไปอยู่ไกลนะครับใส่ไว้นี่นะ เฮ้ย รู้สึกจะพันหญ้าเด้อนะพี่น้องนะ อุ้มรุ่มอุ้มรุ่มเลยนะแต่บ่รู้สิอยู่หรือเปล่า เอ้าเอ้าอยู่อยู่พี่น้องอยู่ นี่ไงโอ้ย หลุดจ้อยให้ <laughs> สิ่งเป็ดเลย อืม โอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> หลุดจ้อย อืม พอแล้วพี่น้องเอ้ยของใหญ่อะ นี่ขาวเป็นเล่นอยู่พุ่น พุ่น เฮ้ย อ่า มา พี่น้องเอ้ย เอาปากเซเวเลยโอ้ยหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ยเบ็ด สิรุดแล้ว <laughs> เออ เฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยไม่เว้ยนะ ยังสวยๆงามเสียดายแต่หมองมันตายนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง มาลุ้นหลังนี้ครับมาลุ้นหลังนี้ เมื่อกี้เห็นปลาติ่งนู่นนี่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 อยู่นะ มันคือปลาหยังสนี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหลุดแล้ว เฮ้ย แม่นบ่ หืม มิดซีรีพี่น้องบัดที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยดึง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 อยู่ ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงดึง ตัวมันใช่ โอ้ยไปอีจนไงน้องเอ้ย โอ้ กระสงพี่น้องกระสง โอ้ย หลุดเสยตัวนี้ โอ้ย ขึ้นมาแล้วหลุดเบ็ดเสยพี่น้อง เฮ้ยเดชบุญน้ำคุบ จนได้พี่น้องเลย โอ้ยหลุดเบ็ดเสยมาเนี่ยเอาขึ้นมาโอ้ยหาคนเลย โอ้ยเบื้องหลังนี่พี่น้องเลย พี่ขั้นเบ็ดเนี่ยหาอยู่ จมไตชสุธา เบ็ดสร้างหน่อยมันอ่อนนะครับพี่น้อง เอาหมอหน่อยดึงซื้อมันก็จมน้ำแล้ว แต่ว่า มันจมลงป่านนี้นี่ เอ้ย มันสิอยู่บ่ท่านละพี่น้องเอ้ย เอ้ย มิดอีลีพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ยสายขาด โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้เลียจ้อย พี่น้อง หลังนี่ติงขนาดครับ โอ้ยต้นโกกติงอยู่หนักอยู่หนักหนักอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย อีหยังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอด มาเถอะ กิโลเลยบาทที่นี่ เอ้ย สุดยอดครับ เฮ้ยเบ็ดไก่จะเบ็ดแล้วพี่น้อง ความหมานมันก็ยังมาอยู่ เฮ้ย สุดยอดครับ โอ้ ผลงานช่วงเช้าพี่น้อง ฮัดโถ กูรู้ขี้หลีอยู่ที่ใส่กิโล ได้ใส่กิโลมาตัวหนึ่งครับ ปลากระสงนี่ก็เป็นตัวน้อยได้พี่น้องเลย เนี่ยสองสามตัวนี้ก็โอ้ย โอ้ถือว่าคุ้มค่าอยู่เสานี่ก็ได้พี่น้องเลย พูดนะเออ พี่น้องหนักตึงตึง อ่ะอันนี้รอบเศร้านะครับบ่ได้ร่วมกับเมื่อคืนนะเมื่อคืนต่างหากนะครับ ครับผมพี่น้องที่นี่ แล้วล่ะพี่น้องเลย โอ้ สุดยอดดิ โอ้โหไม่น้อย โอ้ยพี่น้องเลย ที่วัดนั่งเฮ็ดอยู่ หลังคดหลังแข็งเบิดหลังคดหลังแข็งเบิดเออ ยังบ่ได้เฮ็ดได้นี่พี่น้องนี่ เบิ่งอย่างนี้นี่นี่ทันได้เฮ็ดได้นี่ครับเบิ่งแต่ละใส่แต่ละตัวพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้าตกใจพี่น้องบัดที่นี่ เออ บ่อยากเว้าบ่อยากว่าพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นน้อยๆเด้นี่พี่น้องพูดนะ เออ พูดนะ <laughs> มีแต่บักกิโลทั้งนั้นเลยครับอยู่ในนี่ <laughs> อู้ สุดยอดสุดยอด โอ้อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดพุ่น <laughs> โอ้สองคน <laughs> เบ็ดจากหลังมานี่พี่วัด ฮะ ของผมเฉียดร้อยนะ <laughs> เอาพี่วัดสี่สิบห้าหลังแต่ผมหลายแล้วผมเฉียดร้อยอะประมาณเก้าสิบกว่าหลังประมาณเก้าสิบหลังนี่แหละครับ รวมกับเบ็ดโฟมนะ เพราะว่าเบ็ดขั้นสี่สิบครับ เบ็ดโฟมก็สิอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าสี่ห้าใส่บ่เบิดซ้ำพี่น้องเหลืออยู่สิบกว่าหลังเบ็ดโฟม มันบ่มีหมาย ก็เลยบ่ได้ลงมันมีหมายหรอกมันค่ำ <laughs> ฝนตกค่ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณอะ สุดยอด <laughs> ทั้งพี่น้อง อันนี้คือผลรวมทั้งเบิดของมือนี่เลยนะครับ สายบกสายน้ำบ่ว่าสิเป็นสายน้ำสายบกครับทั้งเบิดเลย สองคน <laughs> เซียนฝีมือระดับอะไรนะวัดบางคู <laughs> โอ้สุดยอด เราอุตส่าห์ขับรถมาแต่ผุนเนื้อพี่น้องเลยแถวบางยังไงนะบางยังไงฮะ ครับบางบัวทองนะครับพี่วัดเราอยู่บางบัวทองนะครับเราก็สามารถ อักน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่ละตัวพี่น้องมีแต่บักใส่กิโลนะครับเนี่ย เนี่ย กิโลทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยตายยังแข็งซ้ำตัวนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพูนอากลากครับเบิ่งเอาครับพูนนั่นก็เต็มถุงอายะครับพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดครับพี่น้องกินได้อีกหลายมือครับมื้อนี้พอเลยบาทที่นี่ <laughs> นอนเฮือนได้อีกหลายมือที่บ่ต้องออกไม้แล้ว ไปครับพี่น้องกลับบ้านกลับช่องละบาทที่นี่อืมคลิปหน้าจังว่ากันไหมสิไปทางไหนก็ได้ แล้วสั่งหน่อยสิพาไป <laughs> โอ้ทำไมนี่มันสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับนี่เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วมื้อหน้าจังว่ากันไหมครับผมสวัสดีครับ